กำลังจะซื้อรถคันแรกนะครับมองไว้เป็น Yaris Ativ ส่วนใหญ่นั่ง สาม คนใช้รถไปทำงานจันทร์ศุกร์นะครับวันละประมาณ ยี่สิบ โลเสาร์อาทิตย์ใช้งานเล็กน้อย มีออกต่างจังหวัดใกล้ๆเดือนละครั้ง มีแผนใช้งานประมาณ หกถึงแปด ปี เหมาะกับการรอไฮบริดไหมครับ หรือควรซื้อไปเลย ถ้ารอคิดว่าจะซื้อมือ สอง ราคาไม่เกินแสนถึงแสนนิดๆ มาใช้ระหว่างรอนะครับเอามาใช้ช่วงหน้าฝนก่อน ราคาตอนขายจะคุ้มกับราคาที่ประหยัดจากไฮบริดไหมครับ แล้วถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยควรรอโปรช่วง Big Motor Sale ไหมครับ
ไอตอน Big Motor Sale ในไฮบริดมันจะเปิดตัวดิ
อืม
สิงหา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถึงตอนนั้นเนี่ย มันจะมีโปรอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ เพราะโปรมันจะเปลี่ยนทุกเดือน แล้วก็ต้องบอกกันนะไฮบริดมันจะมี สอง เกรด คือพรีเมียมกับตัว จี อาร์ Sport เพราะฉะนั้นของเคสนี้คุณอาจจะเหมาะกับตัวพรีเมียม ไม่ใช่ จี อาร์ Sport แต่ว่าถ้าได้ตัวไฮบริดมา Power สิบตัวนี้มาเนี่ย เรื่องอัตราเร่งเรื่องอัตราสิ้นเปลืองน่าจะดีขึ้น และน่าจะจบขึ้น
อ่า
เออแต่ว่าในขณะเดียวกันคือคุณก็ต้องจ่ายเงินเพิ่มเยอะอยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน คิดว่าไหวไหม ถ้าไม่รีบรอดูช่วงนั้นก่อนก็ได้
ประมาณนั้นแหละ แต่ถ้าเกิดคุณบอกคุณจะไปซื้อมือสองมาใช้ขัดจังหวะไม่จำเป็นไม่
ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
มันจะเสียค่าเสื่อมโดยโดยไม่จำเป็นอะนะ
เสียเงิน
เออ
เสียเงินไม่ไม่ควรอ่ะเออ ตามนั้นเนาะ
อืม